เปลือกมะนาวใช้แล้วอย่าทิ้งค่ะ เปลือกมะนาวมีประโยชน์ไม่แพ้น้ำหรือเนื้อเลยค่ะ เพราะเปลือกมะนาวมีน้ำมันหอมระเหยเพียบค่ะ และยังคงมีวิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม โฟเลต และเบต้าแคโรทีนที่ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยค่ะ และโรคไขข้ออักเสบ ช่วยรักษาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้องค่ะ โดยเรานำเอาเปลือกมะนาวไปต้มให้น้ำเดือดค่ะ แล้วก็กินตอนอุ่นๆค่ะ ก็จะช่วยขับลมได้ดีได้ด้วยค่ะ เพราะเปลือกมะนาวมีเส้นใยเพียบค่ะ และวันนี้ทางช่องก็จะพามาพบกับประโยชน์ของเปลือกมะนาวอีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือเอามาขัดบริเวณข้อศอก เนื้อที่ด้านที่เซลล์ที่ตายก็จะหลุดผิวข้อศอกเราก็จะเนียนนุ่มค่ะ ขัดเป็นประจำ จะทำให้ข้อศอกเราเนียนนุ่มค่ะ ไม่ด้านอีกต่อไปค่ะ พึ่งซึ่งมะนาวก็จะมีแคลเซียมมีวิตามินซี ช่วยขจัดเซลล์ที่ตายแล้วและทำให้ผิวเราเนียนนุ่ม ข้อศอกที่ดำๆด้านๆก็จะหายไปเมื่อเราใช้เปลือกมะนาวขัดเป็นประจำค่ะ นี่คือข้อประโยชน์ของเปลือกมะนาวค่ะ ใช้แล้วไม่สมควรทิ้งค่ะ นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก และมีสรรพคุณทางยาอีกมากมายค่ะ เนี่ยเราก็ใช้เปลือกมะนาวมาขัดบริเวณข้อศอกข้อพับที่ดำๆ ก็จะช่วยขจัดเซลล์ที่ตายแล้วขจัดขี้ไคล ทำให้ข้อศอกเราไม่ด้านไม่ด่างดำ จะทำให้ข้อศอกเรานุ่มเนียนขึ้น ทำกันเป็นประจำ จะทำให้ข้อศอกเนียนนุ่ม ชุ่มชื้นค่ะ